เดอะช็อคย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
เราไปที่สายของคุณต้นกันครับ สวัสดีครับต้น
สวัสดีค่ะพี่
วันนี้ตระกูลตอเต่ามาล้วนๆเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นติ๊กคราวนี้เป็นต้น เดี๋ยวต้นต้องช่วยผมเสียงดังนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเสียงเบามากเลย
อ๋อโทรศัพท์มันเบา
โทรศัพท์มันเบางั้นผมปรับปรับวอลลุ่มช่วยแล้วกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับ ต้นครับตอนนี้ทำงานหรือว่าเรียนหนังสืออยู่
อ๋อ ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานแล้วนะครับพรุ่งนี้ตื่นสายได้
ค่ะ ได้ค่ะก็เมื่อกี้ที่เราเจอที่ร้านเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไร อ๋อเมื่อกี้เจอที่ร้าน
ค่ะ
อ๋อที่ร้านเดอะช็อคกันนะครับเอาละครับต้นครับเห็นบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเช่าผีสิง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นยังไงคะ
เออเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาประมาณสักเจ็ดปีได้แล้วนะคะ
อือฮึ
ก็เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณเกือบสี่สิบคนนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์
อือฮึ
เรื่องมีอยู่ว่าคุณคุณแม่คือเป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เขาเป็นผู้จัดเกี่ยวกับสินค้าคาราวาน
ครับ
ไปต่างจังหวัด แล้วก็ในปีนั้นเนี่ยเราจัดกันไปที่นครสวรรค์ ซึ่งซึ่งจะถูกแยกออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งจะไปที่เทศบาลเมือง
อือฮึ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะไปที่ห้างห้างหนึ่งห้างใหญ่ๆในจังหวัดนะคะ
ครับ
ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อ
อือฮึ ได้ครับ
แล้วก็พวกเราเนี่ยจะต้องไปเช่าบ้านอยู่
อืม
บ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นเทพื้นซีเมนต์โล่ง
อืม
ส่วนข้างบนเนี่ยจะมีบันไดขึ้นสองทาง
ครับ
ทางทางที่ต้นอยู่นี่ก็คือขึ้นมาแล้วก็เปิดเข้ามาจะเป็นห้องโถง แล้วก็มีห้องนอนให้สองห้องนะคะ ส่วนอีกอีกทางหนึ่งจะมีห้องเดี่ยวๆเลยห้องหนึ่งซึ่งมีคนอยู่แล้วเป็นสามีภรรยากัน
อือฮึ ครับ
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอเราไปอยู่ในในวันแรกที่เราเดินทางกันไปถึง ก็พี่ชายอะค่ะ เป็นเขาค่อนข้างจะเฮี้ยวหน่อยนึง
อือฮึ
ก็เล่นเตะบอลกันใต้ถุนบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็เตะฟุตบอลเนี่ยไปอัดกับศาลพระภูมิเก่าในบ้าน แล้วทีนี้ตัวตุ๊กตาพวกเขาเรียกตุ๊กตาเสียกบาลนะคะล้มลงหมดเลย
ครับผม
ต้นก็เลยบอกว่านั้น ยกมือขอขมาเขาดีกว่าแล้วก็ตั้งตัวเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย พี่ชายก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันเป็นศาลพระภูมิเก่า
อืม
ทีนี้พอตกกลางคืนนะคะ
ครับ
ก็นอนกันหมดคือ อีกห้องหนึ่งเนี่ยจะให้พวกผู้ใหญ่คือพ่อแม่แล้วก็ผู้จัดการ ผู้จัดการเนี่ยนอนและอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดนอน
ครับ
ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาจะมานอนตรงห้องโถงซึ่งถ้าขึ้นบันไดมาเปิดประตูก็จะเจอนะคะ ทีนี้ต้นก็นอนเป็นคนสุดท้ายของของของที่
ของบ้าน
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เขาพี่ชายเขานอนข้างในสุดของจำนวนผู้ชายทั้งหมดแต่เขานอนหอนเป็นเสียงสุนัขอะค่ะ
หมายถึงเขานอนแล้วหอน
หอนค่ะคือนอนหลับหมดแล้วแล้วหอน
อะฮะ ครับ ละเมอหรือเปล่า?
ก็ตอนแรกคิดว่าเขาแกล้งเพราะว่าเขาเขาค่อนข้างจะเฮี้ยวหน่อยนึง
อะฮะ ครับผม
ทีนี้ ในเวลาที่อยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยสิบห้าวัน
อะฮะ
สิบห้าวันนะคะ
ครับ
ก็ทำงานกันเนี่ยจะเลิกประมาณสองทุ่มสามทุ่ม
อืม
สิบสี่คืนที่เขาหอนอย่างนี้ทุกคืนเลยค่ะ
ครับผม
ก็ก็เลยคิดว่าเขาคงไม่ได้แกล้งแล้วเพราะว่าหอนเนี่ยเสียงสม่ำเสมอมาก
อืม
จนคืนสุดท้ายที่เราจะแยกตัวกลับมาที่กรุงเทพนะคะ
ครับ ครับ
คืนนั้นก็พอดีพ่อกับแม่ก็จะกลับกรุงเทพก็เลยบอกว่าอ่าสั่งไว้ว่าอย่าไปเที่ยวไหนที่นี่ความเป็นเด็กไงคะ
อืม ครับ
ก็เลยบอกว่าโอเคคืนสุดท้ายละเราไปเที่ยวดิสโก้เทคที่ตาคีกัน
เออ
ก็นัดกันเรียบร้อย
ๆ ครับ
ทีนี้ก็บอกว่าเอาอย่างนี้สามทุ่มครึ่งเจอกันที่บ้านพัก
อืม
ต่างคนต่างแยกไปหาอะไรทานกันก่อน ก็พอถึงประมาณสามทุ่มกว่าก็กลับมาถึงที่พัก
ครับผม
พวกผู้ชายเจ็ดคนนะคะที่เขาเขาเขาอยู่เนี่ยจะมีผู้ชายอยู่เจ็ดคนเขานอนหลับ
อืม
เรียงกันเป็นตับเลย
ครับ
ต้นก็กลับมากับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันก็ว่าเอ๊ะ ทำไมนัดแล้วทำไมถึงทำอย่างนี้
อะฮะ
ก็ไปจับไปไปเรียกที่พี่ชายเพราะพี่ชายเป็นตัวโผใหญ่ที่จะพาไป
ครับ ครับ
ผลปรากฏเขาตัวร้อนมาก
อา
ตัวร้อนมากเขาบอกว่าเขาไปไม่ไหว
ครับผม
ก็เรียกพี่รุ่นพี่ผู้ชายคนอื่นก็คือทุกคนหลับหมด ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้แล้วก็สักพักหนึ่งก็ดิ้นทุรนทุราย
อืม
ดิ้นทุรนทุรายก็ถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเหมือนมีใครมาบิดบิดท้องเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกอย่าแกล้งนะเพราะว่ามันมันเริ่มน่ากลัวแล้วค่ะพี่
ครับผม
ก็ไปเอายาแก้ไข้มาให้เขากิน
อืม
เขาก็ค่อยยังชั่วแล้วก็หลับไป
ครับ
พวกต้นก็เริ่มทำกิจวัตรคืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเขาก็โวยวายขึ้นมาอีกคือดิ้นทุรนทุรายจน
อืม
ผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของคุณพ่อเนี่ย
ครับ
ก็เอาสร้อยเป็นเขาเรียกหลวงพ่อเสือหรืออะไรเนี่ยค่ะ
อืมๆ
ห้อยให้เขาแล้วก็บอกว่า สงสัยจะแย่เนี่ยให้ต้นให้ต้นลงไปที่
หยุด เออ
ศาลพระภูมิ
ครับผม
แล้วก็บนบานซะขอขมาซะ
อะฮะ
ต้นก็เลยไปบนเป็นผ้าแพรสามสีแล้วก็หัวหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วหยุดไหมครับ?
ก็หยุดนะคะแต่เรื่องมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้คือตรงที่ว่า
อืม ครับ ๆ
พอสักพักหนึ่งเขาพูดออกมาว่าเขาหิวน้ำมาก
เออ
แล้วก็ต้องการให้ต้นเป็นคนไปซื้อ
ครับ
ต้นก็บอกว่าโอ๊ยมันดึกมากแล้วนะสี่ทุ่มกว่าเนี่ยจะออกไปได้ยังไงเพราะว่าต่างจังหวัด เขาบอกว่าถ้ามึงไม่ออกไปกูจะจับมึงแดกคืนนี้
อืม โอ้
เราก็อันนี้คือพูดจากจากที่เขาพูดนะคะไม่ได้พูดหยาบนะคะ
เออ ครับๆ ๆ
ก็ตกใจก็เฮ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้สิกลัวนะ
อืม
แต่ก็ไปนะคะชวนเพื่อนผู้หญิงเจ็ดแปดคนไปด้วยกัน
ครับ
แต่พี่ป๋องคะกระติกน้ำที่เอาไปเนี่ยมันเป็นกระติกน้ำพลาสติก
อา
เข้าใจไหมคะลักษณะที่เป็นหูหิ้ว
ครับๆ อะฮะ
แล้วก็สูงเท่าประมาณหัวเข่าคนเนี่ย
ครับ
นะคะใบใหญ่มาก
อืม
ก็ออกไปแล้วก็ซื้อน้ำแข็งใส่น้ำอะไรเต็มกลับมาเลยหิ้วกลับมา
ครับ
เพื่อนที่ที่ยังไม่นอนเขาก็บอกเออหิวน้ำขอกินน้ำหน่อย
ๆ อา
แต่ในช่วงนั้นที่เขานอนหลับไปเนี่ยเขาตะโกนขึ้นมาว่า
ครับ
แหบๆว่า กูให้มึงแดกคนเดียว
อืม
ถ้าใครมาแดกของกูคืนนี้กูจะจับแดกให้หมด
ครับผม
ก็ยังคือยังคิดว่าเฮ้ยมัน เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าเขาเล่นหรือเขาแกล้งแต่ทุกคนก็แตกฮือออกกันหมด
ครับ ครับ อือฮึ
ก็ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งต้นนอนประมาณเที่ยงคืนกว่าก็นอนเป็นคนสุดท้ายคือถ้าเดินขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ
ครับ
เปิดประตูมาก็จะเจอต้นเป็นคนแรก
อืม
ประมาณเที่ยงคืนกว่าจนจนเกือบถึงตีหนึ่งเนี่ยดูนาฬิกาที่ข้อมือ เรามีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินนะคะ
ครับ
เดินอยู่คือขึ้นบันไดมาแล้วก็ มาเดินอยู่ตรง ระเบียงที่จะเข้ามาคือแต่ว่าเข้ามาไม่ได้
อือ ๆ
ก็มีความรู้สึกเอ๊ะเสียงใครนะมันดึกป่านนี้แล้วเนี่ยทำคือพยายามเงี่ยหูฟังตลอด
ครับ
แต่ก็ใจเราก็ไม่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 กลัวอะไรมากนะคะแต่ว่า มันมันไม่มันไม่ยอมเงียบหายไป จนเรามีความรู้สึกว่าการที่เราเงี่ยหูฟังเนี่ยเราเมื่อย
อืม
แล้วตรงที่หัวนอนเนี่ยมันจะมีหน้าต่างอยู่สองบานนะคะก็เปิดเอาไว้ก็เลยเอี้ยวคอขึ้นไป
ครับ
เอี้ยวคอเพื่อจะให้ให้ให้เราหายเมื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเอี้ยวคอขึ้นไปไปเจอหน้าผู้ชายแก่คนนึง คือเห็นเฉพาะหัว ใหญ่มาก
อืม ครับ
มองเข้ามาในบ้านคือไม่ได้มองจ้องมาที่ต้นนะคะแต่ว่ามองเข้ามามองจ้องเข้ามาในบ้านตลอดเลย เราก็มีความรู้สึกกลัวแล้วก็เลยร้องออกมาสุดเสียงเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ห่มผ้าคลุมโปง
อืม
แล้วก็เลยคิดว่า เอาเถอะนะ ลองดูอีกครั้งถ้าเปิดไปถ้าเป็นผีก็ขอให้เจออีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เปิดไปก็เจออีก
อะฮะ
พอเจออีกคราวนี้ก็ร้องอีก
ครับ
แต่สัญชาตญาณก็เลยคิดว่าเฮ้ยปลุกคนข้างๆเนี่ย จะได้บอกเขา
อืม
ก็เลยหันไปปลุกรุ่นพี่ผู้ชายคนนึงผลปรากฏว่าเขานอนตาเหลือกอยู่
ครับ
คราวนี้ก็เลยร้องแล้วก็คุมโปงแล้วก็ไม่กล้าหลับมาหลับเอาช่วงหัว
อืม
เอาตอนจะเช้าค่ะประมาณตีสี่ตีห้า
ครับครับ ครับ
พอตื่นมาประมาณสักเก้าโมงซึ่งทุกคน เดินตื่นกันหมดแล้ว
อืม
ก็ได้ยินเสียงเขาโวยวายพูดกันว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่ได้เลยทุกคนนอนไม่ได้เลย
ครับ
ก็เลยถามว่าแล้วเมื่อคืนเนี้ย ที่ถามที่ที่ที่ต้นร้องออกมาต้องสามสี่หนเนี่ยไม่มีใครได้ยินหรอ
เออ เออ
เขาบอกว่าทุกคนได้ยินหมดแต่ไม่มีใครกล้าเดินออกมาดูไม่มีใครกล้าลุกออกมาดู
เออ
แล้วก็เลยพอดี พวกที่ไปทำงานพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่มีเวลาซักผ้ากับรีดผ้าใช่ไหมคะเขาก็จะจ้างชาวบ้านแถวนั้น
ครับ ครับ อืม
พอดีป้าคนหนึ่งที่ที่เขารับจ้างซักรีดเสื้อผ้าของพวกพนักงานเนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นมาเอาเสื้อผ้า ก็เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกันก็ถามเขาเลย
ถามเออ
ก็ถามว่าป้าถามจริงๆว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรเมื่อคืนนี้พวกหนูเกือบตาย
ๆครับ โอ้โฮ
พี่ชายหนูเกือบตายเลยนะเพราะว่าไข้ขึ้นแล้วก็
ครับ
คือเหมือนจะไม่รอดแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดให้ผู้ใหญ่ที่มาเช่าบ้านหลังนี้ฟังแล้ว
ครับ
แต่ว่าพวกผู้ใหญ่บอกว่าอย่าพูดไปเดี๋ยวเด็กๆจะกลัว
เออ
ก็เลยไม่พูดกันบอก
ครับ
นั้นเนี่ยจะกลับแล้วช่วยกรุณาเล่าให้ฟังหน่อยว่าประวัติบ้านหลังนี้มันเป็นยังไง
อะฮะ เป็นยังไงครับ?
เขาก็เลยบอกว่าบ้านหลังเนี้ยปลูกขึ้นมาแล้วก็มีสามีภรรยามาอยู่ใช่ไหมคะเจ้าของบ้านเก่าเนี่ย
อา ครับ ๆ
มันจะมีต้นมะขามอยู่นอกรั้วบ้านแต่ว่าติดกับศาลพระภูมิเป็นต้นมะขามใหญ่มาก
อือฮึ ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยทะเลาะกันแล้วภรรยาเขาก็ผูกคอตายตรงต้นมะขาม
อืม ครับ
แล้วสามีเขาก็เลยทิ้งบ้านไปแล้วก็ให้ญาติมาอยู่
ครับ
อยู่ไปได้ประมาณ สามสี่ เดือน
อืม
ก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกคือ ภรรยาผูกคอตาย
ครับ
พอผูกคอตายเสร็จพวกเจ้าของบ้านพวกนี้เขาก็จะไม่อยู่ก็เลยเปิดเป็นบ้านเช่า
อ๋อ
เปิดเปิดให้เช่า
ครับ ๆ
ก็มีมาเช่าอยู่อีกคือในตัวตัวเรือนใหญ่ฝั่งที่ต้นอยู่กันนะฮะ
อะฮะ ครับ
ก็
อยู่ไม่ได้
มีอยู่ไม่ได้เมียผูกคอตายใต้ถุนเลยคราวนี้
เออ ครับผม
เขาก็เลยปล่อยเป็นบ้านร้างแล้วก็มันจะมีเก้าอี้ยาวสมัยก่อนที่นั่งในทานทานในโรงอาหารนะคะ
อืม ครับผมๆ
จะมีอยู่ตัวหนึ่ง เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ร้างไปได้ไม่เท่าไหร่
อา
วันวันหนึ่งก็ มีตาแป๊ะแก่ๆคนหนึ่งมานอนตาย
ก เหรอ
นอนแข็งตายอยู่ในบ้านที่เก้าอี้ตัวนี้
เออ ครับผม
ก็เลยมานั่งคิดว่าเออใช่เพราะเมื่อคืนเนี้ยเราเห็นหน้าของผู้ชายแก่ๆคนนี้
อืม
สองสามครั้งเพราะว่าเราเราคิดว่าเราใจเรากล้าพอที่จะดูเขาแล้วก็
ครับ ครับ
เสียงพี่ชายของต้นเนี่ยก็เป็นเสียงแหบๆเหมือนเสียงผู้ชายแก่
อะฮะ
แล้วพี่ผู้ชายกับผู้หญิงที่เป็นสามีภรรยากันที่เช่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็โดนมาตลอดเหมือนกันแต่ไม่เคยโดนหนักขนาดนี้
ครับ อืม ครับผม
วันนั้นก็เลยพอคืนบ้านเขาปุ๊บสองสามีภรรยานี้ก็ขอคืนห้องด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ้าวแล้วปัจจุบันนี้ล่ะครับต้น
เพราะว่า ปัจจุบันนี้ก็คงคิดว่ายังอยู่อะพี่
หมาย หมายถึงว่ามีคนมาอยู่ไหม หรือว่าปล่อยให้ร้าง?
คงคงไม่มีเพราะว่ามันเป็นที่ฮือฮามากเลยค่ะเรื่องที่เกิดคราวนั้นเพราะว่าทุกวันนี้เจอเพื่อนกลุ่มนี้ยังยังนึกถึงกันตลอด
เหรอครับ? อา ครับ
เพราะว่ามันมันมันน่ากลัวมากแล้วเสียงที่เขาหอนเนี่ยมัน
อืม ครับ
ไม่ใช่เสียงคนที่จะแกล้งหอนให้เป็นสุนัขอะค่ะ
อะฮะ
เสียงมันสม่ำเสมอแล้วมันหอนเหมือนสุนัขจริงๆมาหอนอะ
ครับผมอ้าว ต้น ถ้างี้เนี่ย ในเมื่อบ้านดูเหมือนจะเฮี้ยน มากๆขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่มีการนิมนต์พระมาปัดมาเป่ามาทำบุญเผื่อจะช่วยได้อะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าเขาตอนที่เข้าไปอยู่เนี่ยเขาพูดกับพวกผู้ใหญ่พวกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ ครับ
แต่เขาพวกผู้ใหญ่เขากลัวว่าพวกต้นจะกลัวเพราะว่าช่วงนั้นจะอายุสิบห้าสิบหกกันอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
ก็แต่ว่าต้นก็มาแก้บนให้พี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพี่สามีภรรยาคู่นั้นเขาก็บอกว่าเขาขอย้ายออกเหมือนกันเขาทนอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม อะฮะ
เพราะว่ามันเจอทีเดียวสามสิบสี่สิบคนน่ะพี่
อาใช่ๆๆๆๆ
เพราะว่าเราตอนแรกคิดว่าเป็นเป็นเราคนเดียวหรือเปล่าที่ได้ยินเสียงคนเดินมาหยุดข้างหน้าบ้านแต่ผลปรากฏว่าทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด
อือฮึ ครับ ครับ อา
ได้ยินเหมือนกันหมด
อันนี้เป็นเป็นเป็นบ้านเช่าที่จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ค่ะในตัวเมืองเลยค่ะ
อะฮะ นะครับแต่เราคงไม่ระบุลงไปว่าอยู่ตรงไหนดีกว่านะครับ
ค่ะค่ะรู้แต่ว่าอยู่ในตัวเมืองแล้วกัน
อะฮะ นะครับแหมเดี๋ยวผมจะต้องเข้าสารคดีเสียแล้วนะครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราได้ฟังและคืนนี้ถือว่าเป็นเรื่องในช่วงเริ่มต้นที่น่ากลัวมากเลยนะครับคุณผู้ฟังครับคุณต้นวันนี้ผมเจอกับคุณต้นเนี่ยที่ร้าน
ค่ะ
The Shock นะครับแล้วก็ฟังจากคุณต้นแล้วผมรู้สึกเอ่อเสียใจมากเลยก็คือคุณต้นบอกว่าเนี่ยเอ่อตาป๋องฝากเรื่องเล่ามาตั้งแต่สามปีที่แล้วยังไม่ได้เล่าสักทีหนึ่งจนมาเจอกันที่ร้าน The Shock วันนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอางี้พี่ขอเบอร์เลยเดี๋ยวคืนนี้คุยกันเลยนะครับแล้วพี่ปุ่นล่ะครับพี่ต้น
พี่ปุ่นหลับค่ะ
หลับไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แกก็มีเรื่องเหมือนกัน
แกก็มีเรื่อง
นะครับเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่พัทยานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ขอโทษทีที่สามปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลย
โอ้โหเป็นแฟนเหนียวแน่นมาก
นะฮะนะครับยังไงขอให้ติดตามตลอดไปกันแล้วกันนะครับแล้วที่อาหารร้าน
ค่ะ ค่ะ
The Shock เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ
นะฮะ
ถูกใจ
ขอบคุณค่ะ
จะแวะไปบ่อยๆค่ะ
นะครับ ได้ครับคุณต้นขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะ
สวัส
เดอะช็อคย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้